สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE ที วี กลับมาพบกับคอนเซปต์ iPhone 7 กันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ห่างหายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะฮะ โดยครั้งนี้ครับตัวเครื่องมีหลากหลายสีเลยครับ แล้วก็หลายๆคนบอกเลยครับว่าสเปคแบบนี้แหละฮะที่ต้องการเลยครับสำหรับ iPhone 7 โดยในปี สองพันสิบห้า นี้ครับ ยังไง Apple ก็ต้องเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่อย่างแน่นอนครับ แต่สิ่งที่ไม่รู้เลยก็คือจะมาในชื่อของ iPhone หก เอส หรือว่าจะกระโดดไป iPhone 7 เลย แต่อนาคตก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไปครับ ปัจจุบันสำคัญกว่าเพราะตอนนี้มีภาพคอนเซปต์ iPhone 7 ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยรอบนี้เป็นภาพที่สร้างสรรค์โดยนามยัสเซอร์ฟารานะฮะ เป็นกราฟิกดีไซน์ชาวเนเธอร์แลนด์ครับ แสดงให้เห็นถึงตัวเครื่องที่มีความบางมากๆครับ รวมถึงขอบจอยังบางสุดๆ แทบจะไร้ขอบจอเลยทีเดียวครับ ซึ่งเขาบอกว่าได้อิงการออกแบบมาจาก iPhone หก เนี่ยฮะ แต่ได้ทำการตัดเสาสัญญาณด้านล่างทิ้งไป แล้วก็จัดเอาสิ่งที่เขาเกลียดที่สุดใน iPhone หก ทิ้งไว้ด้วยครับ และสิ่งนั้นก็คือกล้องหลังที่นูนออกมาจากตัวเครื่อง โดยกล้องของ iPhone 7 Concept นี้จะไม่นูนออกมาอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้ iPhone 7 Concept ยังมาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอซะด้วยนะครับ โดยข้างบน หนึ่ง ตัวแล้วก็ข้างล่าง หนึ่ง ตัว โดยกล้องหน้าปรับความละเอียดเป็น ห้า ล้านพิกเซลครับ กล้องหลังจัดเต็มที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนแรมที่ให้มาอาจจะดูเวอร์ไปนิดนึงครับสำหรับ ห้า กิกะไบต์ แต่ถึงอย่างไรครับ ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า iPhone 7 Concept ครั้งนี้ครับ เป็นเพียงแค่คอนเซปต์จากแฟนๆของ iPhone เท่านั้นนะฮะ ตัวจริงจะแตกต่างกว่านี้มากน้อยอย่างไรครับ ยังไงก็คงต้องรอดูกันครับ ภายในปีนี้คงจะได้เห็นแน่นอน แต่สเปคแล้วก็รูปลักษณ์ที่ยัสเซอร์ฟาราทำออกมานี้ครับ ก็สร้างกระแสให้กับ iPhone 7 ได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียวครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ